สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมสามารถเข้ามาร่วมอยู่ในรายการได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ส่งคำถามของท่านมาทางอีเมล address ที่ปรากฏอยู่หน้าจอโทรทัศน์นี้แหละครับ รับรองได้ว่าเสมือนหนึ่งว่าท่านได้มาออกในรายการของเราเลยแหละครับ เพราะว่าคำถามของท่านจะถูกคัดเลือกเพื่อนำมาออกอากาศ และพูดคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา นั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับวันนี้เป็นคำถามจากท่านผู้ชมที่คงอาจจะกำลังตัดสินใจอยู่ เพราะเขาบอกว่าตอนนี้เขาถูกเพื่อนเพื่อนของเขาเพื่อนสมัยเรียนเนี่ยนะครับ ชวนทำกิฟฟารีน แต่ที่ทำงานก็มีเพื่อนที่ที่ทำงานชวนทำขายตรงอีกยี่ห้อหนึ่งเหมือนกัน ส่วนเพื่อนที่มาทำกิฟทำกิฟฟารีนเนี่ยนะครับเขาบอกว่ากิฟฟารีนเนี่ยแนะนำให้บริโภคสินค้าอย่างเป็นธรรมชาติ แต่เพื่อนที่ออฟฟิศที่ทำขายตรงอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าถ้าทำกับเขาเนี่ยก็ซื้อสินค้าทีหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยชิ้นเลย เป็นชุดใหญ่เลย เขาก็เลยรู้สึกว่าในแง่ของธุรกิจเนี่ยเขาควรจะมองมุมไหนและคิดแบบไหนดีฮะคุณหมอครับ
เอ่อแต่ละบริษัทเนี่ยก็จะมีนโยบายมีกลยุทธ์ที่แตกต่างกันนะคะเอ่อบริษัทที่ให้ซื้อทีละเยอะๆเนี่ยคงจะมองเป้าประสงค์ว่าเมื่อมีของแล้วเนี่ยก็ต้องรีบกระจาย
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับ Giffarine เองเนี่ยเราก็มองว่าธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจที่เพื่อนน่ะทำกับเพื่อน
ครับ
เราไม่มีวันรู้หรอกว่าเพื่อนเราคนนึงเนี่ยมีศักยภาพแค่ไหน
อืม
ถ้าเผื่อเราสามารถเราทำให้เพื่อนทุกๆคนเนี่ยต้องมาลงทุนเยอะๆ
ครับ
เพื่อนที่ทำงานได้หรือกระจายสินค้าได้ก็คงไม่เป็นไร
ครับ
แต่เพื่อนที่กระจายสินค้าไม่ได้เนี่ยก็ต้องมีของกองเต็มบ้านเป็นหนี้หรือเป็นสินซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่อยากทำนะคะ
ครับ
ใน Giffarine เองเนี่ยการตลาดของเราเป็นการตลาดเชิงรุกนะคะวิธีการของเราเนี่ยไม่ใช่วิธีการที่เฉื่อยชาเลยแต่ความเป็นธรรมชาติของการใช้สินค้าเป็นสิ่งที่เราเน้น
อืม ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเราไปคุยกับเพื่อนเราชวนเพื่อนมาเป็นเจ้าของ Giffarine มาเปิดบริษัทลูกของตัวเองแล้วทุกคนใช้สินค้าเท่าที่ตัวเองอยากใช้สินค้าจะถูกซื้อใช้เมื่อมีคนอยากใช้จริงๆเพื่ออะไรจะได้ไม่ต้องไปจมเงินไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาแต่การตลาดเชิงรุกของเราก็คือรุกในการที่เราจะไปเชิญคนมาเป็นเจ้าของ
ครับ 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 ครับ
Giffarine เหมือนกัน
ครับ
มาใช้สินค้าเหมือนกันแล้วมาสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้าเหมือนกันเนี่ยมากกว่านะคะ
ครับ
เออเรามองอะไรกันยาวๆนานๆเนี่ยนะคะขายตรงเนี่ยมีเรื่องเซนซิทีฟอยู่นิดหนึ่ง
ครับ
ถ้าทำไม่ดีเนี่ยนะจะเสียเพื่อน
อืม
และตัวพี่เองเนี่ยพี่ก็มีความคิดว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยความสุขในชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าเรารวยมากแค่ไหนอย่างเดียวเท่านั้น
ครับ
แต่อยู่ที่ว่าเรารวยแล้วเราเป็นที่ยอมรับไหมเรารวยแล้วไม่มีใครเกลียดเรานะ
ครับ
เรารวยแล้วเพื่อนยังรักเราเหมือนเดิมเพื่อนยังอยากคบเราเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นด้วยการมีของกองเต็มบ้านมันจะต้องทำให้เรามีนิสัยไปยัดเยียดของอ่ะจันเอกเพราะว่าเราอยากได้ของได้เงินคืนไง
อืม อืมครับครับ อยากระบายของด้วย
จะพูดยังไงก็ได้ให้เขาซื้อให้ได้เลยอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ความเป็นเพื่อนเนี่ยมันอาจจะขาดหายไป มันอาจจะถูกตัดตอนไปนะคะ แล้วก็เคยได้ยินบ่อยๆว่าหลายๆคนเนี่ยพอเพื่อนไปทำงานบางบริษัท
ครับ
เพื่อนที่เหลือไม่กล้าเชิญมากินข้าวเลี้ยงรุ่นเลยเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะต้องโดนกดดันให้ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อโน่นเป็นต้น
ครับ ครับ
มันก็กลายเป็นเรื่องที่น่าเสียใจไปว่าตกลงเนี่ยเรารวยแล้วเราไม่เหลือใครเลยหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นในหลักการของ
อืม
Giffarine เนี่ยเรามองว่าถ้าเราขยันเนี่ยเราได้เงินแน่ๆแต่การขยันที่ถูกต้องก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยซื้อสินค้าเท่าที่เขาต้องการจะใช้
ครับ ครับ
คนเราเนี่ยเริ่มต้นธุรกิจจานเอก
ครับ
ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะทำได้ไม่ทำได้ ซื้อของไปเป็นร้อยชิ้น มันกลายเป็นความทุกข์นะ
อืม ใช่ครับ
จริงไหมคะ แล้วถ้าเกิดมันขายไม่ได้ล่ะ
ครับ
แล้วเกิดไปบอกกับเพื่อนยังไงซื้อมาร้อยชิ้น และที่สำคัญวิธีการของเขาก็คือ ก็ต้องไปกดดันให้เพื่อนที่อยากทำธุรกิจ ซื้อกันคนละเป็นร้อยชิ้นเหมือนกันนะ
อืม
ทุกคนซื้อเป็นร้อยชิ้นกองเต็มบ้าน แล้ววันหลังมองหน้ากัน จะเสียใจไหมจะโกรธกันไหมเธอไม่น่ามาชวนฉันเลย
ครับ ครับ
เห็นไหม ไม่งั้นฉันก็ไม่มีหนี้แบบนี้ อะไรแบบนั้นเป็นต้นค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆก็คือว่าเราเองควรจะต้องมองระยะยาวด้วยใช่ไหมครับคุณหมอ
ให้มองความเป็นไปได้ค่ะนะคะ
ครับ
มองชีวิตจริงและความเป็นไปได้ เพราะธุรกิจนี้ทำกันอย่างยั่งยืนและยาวนานนะคะ
ครับ ครับ
มองว่าลักษณะงานแบบนี้เราทำได้ไหม และคนที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยซื้อสินค้าแบบนี้อย่างต่อเนื่องได้ไหม
อืม
ด้วยคุณภาพแบบนี้
ครับ
ด้วยราคาแบบนี้ คนที่อยู่รอบๆตัวเราจะซื้อใช้แล้วซื้อซ้ำไหม
ครับ
ถ้าซื้อใช้แล้วซื้อซ้ำไม่ได้ หลักการก็คือแค่ไปบอกให้ทุกคนซื้อคนละร้อยชิ้น และร้อยชิ้นนั้นใครจะเป็นคนใช้ล่ะ
ครับ
จริงไหมคะ
มันก็ที่เขาเคยเล่าๆให้ให้ฟังกันว่าที่มีหนี้สินจากการทำขายตรงเนี่ยที่จากบริษัทต่างๆที่เคยได้ยินมาเนี่ยก็น่าจะเป็นจากการเน้นให้คนเนี่ยซื้อของโดยที่ยังไม่รู้ว่าจะเอาของไปไหนใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าฉลาด คุณก็แค่ไปชวนคนมาซื้อของเยอะๆเหมือนกัน
ครับ
แล้วถ้าเผื่อฉลาดมากไปกว่านี้อีก ก็ต้องทำกันหลายๆโค้ดด้วยนะ นะคะแทนที่จะลง
<laughs>
สองหมื่น ก็ว่าหนักแล้วกลายเป็นแสนสองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วถามว่าตัวเองลงแสนสอง
ครับ ครับ
แล้วตัวเองไปชวนเพื่อนลงแสนสอง แต่ละคนลงแสนสอง แล้วของมันไปไหนของมันไม่ได้ถูกซื้อใช้จริงๆนะ
ครับ ครับ
ไม่ไม่เหมือนของที่วางขายในแมคโคร บิ๊กซี โลตัส หรือเซเว่น หรือเซ็นทรัลที่ผู้บริโภคเดินไปอยากใช้ก็หยิบแล้วก็ซื้อมา
ครับ
ใช่ไหมคะ ไม่อยากใช้ตัวไหนก็ไม่ซื้อ อยากใช้ตัวไหนก็ซื้อ อย่างไหนเป็นธรรมชาติมากกว่ากัน ถ้าเดินเข้าไปในห้างเซ็นทรัล และเซ็นทรัลบอกว่าคุณต้องซื้อร้อยชิ้น คุณจะเข้าไปซื้อในห้างเซ็นทรัลไหม
อืม
แล้วคุณจะเอาร้อยชิ้นไปทำอะไร จริงหรือเปล่าคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบการซื้อสินค้าใช้และใช้สินค้าเนี่ยมันต้องเป็นความเป็นไปได้
ครับ ครับ
ความเป็นธรรมชาติ ความเป็นจริง และที่สำคัญเนี่ยอย่ารวยบนความเดือดร้อนของคนอื่นนะคะ
อืม อันนี้ก็เป็น เป็น ถือว่าเป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งของการการ
ใช่ค่ะ
การสร้างอาชีพการประกอบอาชีพ
เพราะคุณจะไม่เหลือเพื่อนเลย และในที่สุดเพื่อนก็ไม่เหลือเงินก็ไม่เหลือด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
เสียหายไปกันหมด
ถูกต้อง
ครับ วันนี้คงได้รับคำแนะนำดีๆจากคุณหมอกันไปแล้วนะครับ ครั้งหน้าคำถามของใครจะถูกนำมาออกอากาศ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ แต่วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้ว ผมและคุณหมอต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ